สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Panida Supisa เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามทับสองเลขที่สองค่ะ ขออนุญาตสาธิตย้อนกลับในรายวิชาการพยาบาลมารดาทารกและการผดุงครรภ์หนึ่งในหัวข้อการตรวจร่างกายและการตรวจครรภ์ค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจร่างกายและการตรวจครรภ์หญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็จะเหมือนกับการตรวจร่างกายทั่วๆไปค่ะ ก็คือเราจะดูตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ ดูลักษณะความผิดปกติที่อาจจะมองเห็นได้จากภายนอกนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับสถานที่ที่ใช้ในการตรวจนะคะ ก็จะต้องเป็นห้องที่สะอาดค่ะ ปิดมิดชิด มีอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ แล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอค่ะ ถ้าหากผู้ตรวจนะคะเป็นเพศชายค่ะ แล้วก็จะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยนะคะค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีเครื่องวัดความดันโลหิตค่ะ สฟิกโมมาโนมิเตอร์ค่ะ มีหูฟัง stethoscope นะคะ แล้วก็สายวัดและไฟฉายค่ะ ค่ะสำหรับผู้ตรวจนะคะ ก็จะต้องเอ่อตัดเล็บให้สั้นค่ะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ เช็ดให้แห้งค่ะ แล้วก็เอ่อมือต้องไม่เย็นจนเกินไปนะคะ แล้วก็สวมนาฬิกาที่มีเข็มวินาทีนะคะ ที่ข้อมือค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อพาขวัญอุไรค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุยี่สิบสามค่ะ
ค่ะอืมแล้วไม่ทราบว่าอันนี้เป็นครรภ์ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สี่ค่ะ
อืมการคลอดครั้งที่แล้วมีปัญหาอะไรไหมคะ มีแบบคลอดก่อนกำหนดมีแท้งไหมคะ
เคยมีแท้งหนึ่งครั้งค่ะ
อ๋อแล้วเอ่อวันแรกของประจำเดือนครั้งสุดท้ายพอจำได้ไหมคะว่าวันที่เท่าไหร่
อืม ประมาณช่วงวันที่สองกุมภาห้าแปดอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณแม่รอสักครู่นะคะค่ะเอ่อจากการคำนวณอายุครรภ์นะคะ ก็ขณะนี้คุณแม่มีอายุครรภ์สามสิบแปดสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็จะครบกำหนดคลอดวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าห้าแปดนะคะค่ะเอ่อทราบว่าคุณแม่ได้ถ่ายปัสสาวะมาหรือยังคะ
อ๋อ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อค่ะคุณแม่เอ่อชั่งน้ำหนักมาหรือยังคะเมื่อกี้
ค่ะ ชั่งแล้วค่ะหนักสี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้านะคะ แล้วส่วนสูงเหรอคะ
อ่าร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะก็ค่ะค่ะก็ค่ะจากการคำนวณ บี เอ็ม ไอ คุณแม่ก็เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ก็ยังปกติอยู่ค่ะ ซึ่งน้ำหนักนะคะ ปกติในขณะตั้งครรภ์นะคะ ก็จะสามารถเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมนะคะค่ะ แล้วก็ เอ่อก็แล้วส่วนสูงนะคะ ถ้าในหญิงตั้งครรภ์ที่มีส่วนสูงน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติของเชิงกรานนะคะ อาจจะมีขนาดเล็กเกินไปค่ะ ทำให้เวลาที่คลอดนะคะ เกิดการคลอดยากได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะขอวัดความดันโลหิตคุณแม่เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่วางค่ะข้างบนค่ะ ค่ะ ก็เอ่อวัดความดันโลหิตคุณแม่ได้หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบแปดนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเอ่อความความดันนะคะ ก็จะไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบค่ะ ก็คือถ้าหากพบว่ามีความดันมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ในหญิงตั้งครรภ์ที่ไม่เคยมีประวัติเอ่อการมีความดันโลหิตสูงมาก่อนนะคะ ก็อาจจะคำนึงถึงการมีเอ่อความดันโลหิตสูงในขณะตั้งครรภ์หรือว่าเกิดครรภ์เป็นพิษได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะขออนุญาตตรวจร่างกายคุณแม่นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ขึ้นนอนบนเตียง
ค่ะ
คุณแม่คะ เดี๋ยวต่อไปจะตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจครรภ์ให้คุณแม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็วัตถุประสงค์ของการตรวจนะคะ ก็เพื่อดูประเมินขนาดของมดลูกแล้วก็ขนาดของทารกในครรภ์ค่ะ ก็ดูสภาพของทารกนะคะ ค่ะ แล้วก็จะตรวจดูความผิดปกติภาวะแทรกซ้อนหรือว่าความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแม่แล้วก็ลูกในครรภ์นะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ให้การพยาบาลที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ส่งเสริมการการคลอดที่ถูกมีคุณภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันแรกอันดับแรกนะคะ เราก็จะดูภาวะซีดนะคะ แม่ขออนุญาตนะคะ แม่มองขึ้นข้างบนค่ะ ค่ะ ก็คุณแม่นะคะก็ไม่มีภาวะซีดค่ะ ต่อไปก็จะตรวจช่องปากและฟันนะคะ คุณแม่อ้าปากนิดนึงค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะค่ะก็คุณแม่นะคะก็ไม่พบว่าไม่มีฟันผุนะคะ ซึ่งถ้าหากหญิงตั้งครรภ์ทุกรายนะคะ ก็ควรจะตรวจสุขภาพปากและฟันนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการถ้ามีการอักเสบในช่องปากนะคะ ก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อไปสู่ทารกในครรภ์เด็ก ทารกในครรภ์ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะตรวจ ต่อมไทรอยด์นะคะ แม่กลืนน้ำลายนะคะ ค่ะ ก็ คุณแม่ไม่มีต่อมไทรอยด์โตนะคะ ซึ่ง ในภาวะปกตินะคะ หญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็อาจจะมีการโตของต่อมไทรอยด์ได้ค่ะ แต่ลักษณะการโตนะคะ ก็จะต้องเป็นการโตแบบ โตเท่าๆกันทั่วทั้งต่อมนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะดูการบวมนะคะ โดยเราจะกดที่บริเวณ กระดูกทิเบียนะคะ เหนือข้อเท้ามาประมาณ ไม่ขออนุญาตนะคะ เหนือข้อเท้ามาประมาณ หนึ่งฝ่ามือค่ะ แล้วก็กดนานประมาณห้าวินาทีค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ไม่มีการบวมนะคะ ซึ่งการบวมนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ ก็คือแบบที่หนึ่งแบ่งตามความลึกของรอยบุ๋มนะคะ บวก แบบที่สองค่ะ ก็คือจะแบ่งตามการบวมตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ค่ะสำหรับแบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือแบ่งตามความลึกของรอยบุ๋มนะคะ บวกหนึ่งค่ะ คือ รอยบุ๋มนะคะ ลึกลงไปประมาณสองมิลลิเมตรค่ะ อันนี้ก็จะมองไม่เห็นนะคะ จะหายรอยบุ๋มค่ะ จะหายไปอย่างรวดเร็วค่ะ บวกสองค่ะ ก็คือจะมองไม่ชัดเจนนะคะ รอยบุ๋มจะอยู่จะอยู่นานประมาณห้าวินา ห้าวินาทีค่ะ ก็จะลึกลงไปประมาณสี่มิลลิเมตรค่ะ บวกสามนะคะ ก็รอยบุ๋มจะลึกประมาณหกมิลลิเมตรค่ะ ก็อันนี้นะคะก็จะมองก็จะมองเห็นรอยบุ๋มนะคะ อยู่นานประมาณหนึ่งนาทีค่ะ บวกสี่ค่ะ ก็คือรอยบุ๋มลึกประมาณแปดมิลลิเมตรค่ะ ก็จะมองเห็นชัดเจนนะคะ รอยบุ๋มจะอยู่นาน สองถึงห้า นาทีค่ะ ค่ะสำหรับการแบ่งการบวมแบบที่สองนะคะ ก็คือแบ่งตาม การบวมตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ บวกหนึ่งก็คือจะบวมตั้งแต่ปลายเท้านะคะ ถึงบริเวณหัวเข่าค่ะ บวกสองก็คือจะบวมไปถึงตรงบริเวณขาหนีบค่ะ บวกสามก็คือจะบวมทั่วทั้งตัวนะคะ ยกเว้นบริเวณใบหน้าค่ะ บวกสี่ค่ะ ก็คือจะบวม มีการบวมที่ใบหน้าร่วมด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากพบว่ามีการบวมร่วมกับภาวะแทรกซ้อนอื่นๆนะคะ เช่น มีการปวดศีรษะนะคะ แน่นหน้าอก มีความความดันโลหิตสูง หายใจไม่ออกนะคะ อันนี้ก็ควรจะรีบไปพบแพทย์ค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดอาการของครรภ์เป็นพิษได้ค่ะ ไปกันค่ะ
เส้นเลือดขอด
ค่ะ ต่อไป ดูการบวมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดู เส้นเลือดขอดที่บริเวณขาแล้วก็ขาหนีบนะคะ แม่ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ไม่พบอาการของการมีเส้นเลือดขอดนะคะ ซึ่งถ้าหาก หญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะของการมีเส้นเลือดขอดหรือว่า เส้นเลือดโป่งพองนะคะ แล้วก็จะแนะนำให้ ไม่ยืนเป็นเวลานานๆนะคะ หรือว่าถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็ให้สลับเปลี่ยนอิริยาบถไปมานะคะ เช่นแบบอาจจะพักเท้า เปลี่ยนพักเท้าไปมาค่ะ แล้วก็ เวลานั่งนะคะ ก็นั่งในท่าปกติค่ะ ไม่นั่งไขว่ห้างหรือว่านั่งพับขานะคะ เพราะว่าจะทำให้เลือดไหลไม่ดีค่ะ เลือดไหลไม่สะดวกนะคะค่ะ แล้วก็ เวลานอนค่ะ ก็ให้เอาหมอนรองตรงข้อเท้านะคะ ก็เพื่อจะให้เท้าสูง แล้วก็เลือดจะไหลเข้าสู่หัวใจได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าหากในรายที่พบว่ามีเส้นเลือดขอดแล้วนะคะ เราก็จะอาจจะใช้ ผ้านะคะ รัดบริเวณที่มีเส้นเลือดขอดค่ะ เพื่อช่วยลดอาการปวดบวมของเส้นเลือดขอดได้ค่ะ คุณแม่คะเอ่อไม่ทราบว่าคุณแม่มีอาการชาบริเวณเท้าหรือว่ามีอาการเป็นตะคริวตรงไหนบ้างคะไหมคะ
เอ่อเป็นตะคริวเป็นบางครั้งอะค่ะตรงขาค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ซึ่งอาการเป็นตะมีเป็นตะคริวนะคะ ก็ จะพบได้ใน สามสัปดาห์สุดท้ายของการตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ทารกนะคะ มีการดึงเอา แคลเซียมจากมารดานะคะ ไปใช้มากที่สุดค่ะ ซึ่งคำแนะนำนะคะ เราก็จะให้คุณแม่นะคะลดอาหารที่มี ลดอาหารเค็มค่ะ แล้วก็ให้รับประทานอาหารพวกผักใบเขียว นม แล้วก็ปลาที่สามารถรับประทานได้ทั้งตัวนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้แช่เท้าแช่เท้านะคะ ในน้ำอุ่นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เพื่อช่วยลดอาการปวดบวมได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะ เอ่อเป็นการตรวจเต้านมแล้วก็ ตรวจครรภ์ให้คุณแม่นะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการตรวจเต้านมและหัวนมนะคะ คุณแม่คะ เดี๋ยวขอตรวจเต้านมนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเปิดเสื้อออกนะคะ ค่ะ โดยนะคะเราก็จะตรวจเอ่อ เต้านมก่อนนะคะ ก็จะใช้การดูแล้วก็การคลำค่ะ ค่ะ แล้วก็จะดูลักษณะทั่วไปของเต้านมนะคะ ดูขนาดค่ะ แล้วก็ดูสีผิว ดูลักษณะเอ่อรอยผื่นรอยแผลผิดปกตินะคะ ค่ะสำหรับมารดารายนี้นะคะ ก็เต้านมค่ะ ก็ไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะคะ ไม่พบรอยแผลหรือว่ารอยผื่นค่ะ แล้วก็สีผิวนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับผิวหนังนะคะ ค่ะ แล้วก็ ค่ะ ต่อไปก็จะตรวจการคลำนะคะ แล้วก็จะใช้มือนะคะคลำเป็นวงนะคะ จากด้านในออกด้านนอกค่ะ คุณแม่ขออนุญาตนะคะ ค่ะ แล้วก็จะคลำเพื่อหาดูก้อนผิดปกตินะคะ ค่ะก็ไม่พบก้อนผิดปกตินะคะค่ะต่อไปเราก็จะดู หัวนมนะคะก็ การดูค่ะแล้วก็จะดูว่าหัวนมทั้งสองข้างนะคะมีขนาดเท่ากันหรือไม่ค่ะแล้วก็จะดูว่ามีลักษณะที่เล็กหรือว่าใหญ่เกินไปหรือไม่นะคะถ้าพบว่าหัวนมนะคะมีขนาดเล็กเกินไปค่ะก็จะทำให้ทารกนะคะดูดนมไม่ติดค่ะแล้วก็ถ้าหัวนมนะคะที่ใหญ่เกินไปค่ะก็จะโตใหญ่โตคับปากค่ะก็จะทำให้ทารกไม่สามารถดูดนมได้เช่นกันค่ะ ค่ะแล้วก็จะดูรอยแตกหรือว่ารอยแผลที่หัวนมนะคะถ้าพบนะคะเราก็จะต้องรักษาก่อนค่ะ เพราะว่าจะทำให้เป็นทางผ่านของเชื้อโรคนะคะเข้าไปทำให้ เต้านมนะคะเกิดการอักเสบได้ค่ะ ค่ะแล้วก็จะดูลักษณะของหัวนมบอดหัวนมบุ๋มหรือว่าหัวนมแบนนะคะก็จะทำให้ทารกนะคะไม่สามารถดูดนมได้ค่ะ ค่ะสำหรับมารดารายนี้นะคะก็ไม่พบ สำหรับมารดารายนี้นะคะก็เพราะว่าหัวนมทั้งสองข้างนะคะมีขนาดเท่าๆกันค่ะไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะคะไม่พบรอยแตกหรือว่ารอยแผลค่ะไม่พบลักษณะของ เต้านมบอดเต้านมบุ๋มหรือว่าเต้านม ไม่พบลักษณะของหัวนมบอดหัวนมบุ๋มหรือว่าหัวนมแบนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการคลำนะคะเราก็จะใช้วิธีของ Waller Test ค่ะก็คือจะใช้มือนะคะวางไว้ที่เต้านมค่ะแล้วก็ใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วหัวแม่มือนะคะจับที่บริเวณ ลานนมรอยต่อระหว่างหัวนมแล้วก็ลานนมนะคะแล้วก็กดลงไปตรงๆนะคะ เบาๆค่ะค่ะจากนั้นค่ะแล้วก็บีบนิ้วมือเข้ากันนะคะถ้าหัวนมปกติค่ะก็คือจะสามจะสามารถจับจับ หัวนมได้นะคะแต่ถ้าผิดปกติค่ะก็คือจะไม่สามารถจับ หัวนมได้ค่ะก็จะพบในลักษณะ หญิงตั้งครรภ์ที่มีเต้านมบอดเต้านมบุ๋มนะคะค่ะโดยวิธีแก้ไขนะคะเราก็จะใช้วิธีของ Hoffman Maneuver ค่ะก็คือ จะวางใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนะคะวางลงไปที่ ลานลานนมนะคะแล้วก็วางในทิศทางตรงกันข้ามค่ะแล้วก็กด รีดออกจากกันนะคะในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ โดยกดรอบๆกดเป็น รอบๆหัวนมนะคะประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะก็จะใช้มือนะคะบีบหัวนมนะคะขึ้นค่ะ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ค่ะโดยเราจะ ทำเช่นนี้นะคะตั้ง ประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะแล้วก็ เมื่อตรวจพบความผิดปกตินะคะก็ควรทำตั้งแต่ระยะแรกๆค่ะเพราะว่าการรักษาด้วยวิธีนี้นะคะจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานค่ะ ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการตรวจ ครรภ์นะคะ แม่คะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจครรภ์หน่อยนะคะ ค่ะ โดยเราจะเอ่อเปิดผ้านะคะ ให้ไปไว้ที่บริเวณใต้ลิ้นปี่ค่ะ แล้วก็คลุมผ้าตั้งแต่ปลายเท้านะคะ จนถึงบริเวณหัวหน่าวค่ะ ค่ะ โดยสถานที่ที่ใช้ในการตรวจนะคะ ก็ต้องเป็นที่ที่ปิดมิดชิดค่ะ ถ้าผู้ตรวจเป็นเพศชายนะคะ แล้วก็จะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยค่ะ ค่ะ แม่คะเดี๋ยวจะตรวจครรภ์ตรวจหน้าท้องหน่อยนะคะ โดยการตรวจครรภ์นะคะ เราก็จะใช้วิธีการดูการคลำแล้วก็การฟังค่ะ โดยการดูนะคะ เราก็จะดูขนาดของหน้าท้องนะคะ ว่ามีขนาดใหญ่หรือว่าเล็กผิดปกติหรือไม่ค่ะ ถ้าหน้าท้องนะคะมีขนาดใหญ่เกินไปค่ะ ก็จะอาจจะเกิดจากการมีน้ำคร่ำมากหรือว่าทารกตัวโตนะคะ ถ้าหน้าท้องเล็กเกินไปก็อาจจะเกิดจากน้ำคร่ำน้อยนะคะ หรือว่าทารกมีตัวขนาดตัวเล็กเกินไปค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะดูลักษณะของหน้าท้องกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ว่ามีลักษณะของกล้ามเนื้อหน้าท้องหย่อนย้อยหย่อนยานหรือไม่นะคะ ก็ซึ่งจะเรียกว่า pendulous abdomen ค่ะ ก็ทำให้เป็นอุปสรรคในการเบ่งคลอดนะคะทำให้แรงเบ่งไม่ดีค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะดูลักษณะการโตของมดลูกนะคะ ว่ามีการโตตามยาวหรือว่าตามขวางค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะดูการดิ้นของทารกนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดเจนค่ะในหญิงตั้งครรภ์ที่มีผนังหน้าท้องบางนะคะ ค่ะ ซึ่งปกติทารกก็จะดิ้นตั้งแต่อายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะดูบริเวณเหนือหัวหน่าวนะคะ ว่ามีลักษณะนูนราบหรือว่าบุ๋มลงไปค่ะ ถ้าพบว่าเหนือหัวหน่าวนะคะ มีลักษณะนูนค่ะ ก็จะเกิดจากที่ศีรษะทารกนะคะ มีการเกยกันค่ะ เรียกว่า overriding นะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการคลำนะคะ โดยการคลำค่ะ เราก็จะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดมือให้แห้งค่ะ แล้วก็ทำมือให้อุ่นพอสมควรนะคะ โดยการคลำนะคะ เราก็จะใช้ทั้งฝ่ามือนะคะ ในการคลำค่ะ จะไม่ใช้ปลายนิ้วมือในการจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะคลำในขณะที่มดลูกนะคะ มีการคลายตัวค่ะ ค่ะ โดยวิธีการคลำนะคะ ก็จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกันค่ะ แต่วิธีที่นิยมนะคะ ก็คือวิธีของ Leopold Hand Grip ค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ สี่ วิธีด้วยกันค่ะ วิธีที่หนึ่งค่ะ ก็คือ First Leopold Hand Grip ค่ะ หรือ Funnel Grip ค่ะ ก็คือจะเป็นการตรวจหาระดับของยอดมดลูก แล้วก็ส่วนของทารกที่อยู่ยอดมดลูกนะคะ โดยเราจะหันหน้านะคะ ไปทางด้านศีรษะของเอ่อมารดานะคะ แล้วก็วางมือแตะไปที่ยอดมดลูกค่ะ ก็คลำหาลงมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จากการคลำนะคะก็พบว่า ระดับยอดมดลูกนะคะอยู่ที่ระดับสามส่วนสี่เหนือระดับสะดือค่ะ แล้วก็ ก็คลำแล้วจะพบว่าบริเวณยอดมดลูกนะคะ จะคลำได้มีความนุ่มนะคะ แล้วก็ขรุขระค่ะ ก็ อาจจะเป็นส่วนของก้นนะคะ เพราะว่าถ้าหากเป็นส่วนของศีรษะนะคะ ก็จะคลำได้มีลักษณะกลมเรียบแข็งกว่า ค่ะ ค่ะ ต่อไป วิธีที่สองนะคะ ก็คือ Second Leopold Hand Grip ค่ะ ก็คือจะเป็น หรือ umbilical grip ค่ะ ก็จะเป็นการตรวจหา ส่วนของหลังของทารกค่ะ ส่วน large part small part นะคะ ส่วนหลังของทารกก็จะคือ large part ค่ะ ก็จะคลำได้มีลักษณะเรียบเป็นแผ่นยาวติดกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็น small part ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของข้อศอกแขนขานะคะ ก็จะคลำได้ตะปุ่มตะป่ำค่ะ ค่ะสำหรับมารดารายนี้นะคะ ก็พบว่า large part นะคะ อยู่ทางด้านขวามือของหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีที่สามค่ะ ก็คือ Third Leopold Hand Grip ค่ะ หรือว่า Pawlik Grip นะคะ ก็จะเป็นการตรวจหาส่วนนำนะคะ โดยเราจะหันหน้าไปทางด้านศีรษะของหญิงตั้งครรภ์ค่ะ แล้วก็ใช้มือขวาเพียงมือเดียวนะคะ วางไว้ที่ตรง เหนือ หัวหน่าวนะคะ แล้วก็จับส่วนของทารกที่อยู่บริเวณเหนือหัวหน่าวนะคะ มือข้างเดียวนะคะ ซึ่งถ้าหากเป็นศีรษะนะคะ ก็จะคลำได้มีลักษณะกลมแข็งนะคะ อาจจะคลำได้ร่องคอค่ะ ค่ะสำหรับถ้าเป็นก้นนะคะ ก็จะมีลักษณะนุ่มกว่าค่ะ แต่ถ้าคลำแล้วไม่พบ ส่วนของทารกนะคะ ก็อาจจะ ทำนายได้ว่าทารกอยู่ในท่าขวางหรือว่าศีรษะนะคะ มีการ engagement ไปแล้วค่ะ ค่ะสำหรับ หญิงตั้งครรภ์รายนี้นะคะ ก็คลำไม่พบส่วนของทารกที่บริเวณเหนือหัวหน่าวค่ะ ค่ะ ต่อไปวิธีที่สี่นะคะ ก็คือ Fourth Leopold Hand Grip หรือ Bilateral Inguinal Grip ค่ะ ก็คือจะเป็นการตรวจดูว่าส่วนนำนะคะ มีการ engagement หรือ หรือยังค่ะ โดยจะหันหน้าไปทางด้านปลายเท้าของหญิงตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็จะใช้ มือทั้งสองข้างนะคะ วางไปที่ด้านข้างของส่วนนำค่ะ แล้วก็บริเวณขาหนีบนะคะ แล้วก็เลื่อนไปตามขาหนีบค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะดูว่าปลายมือนะคะ มีการสอบเข้าหากันหรือไม่ค่ะ ซึ่งถ้าหากพบว่าปลายมือนะคะ สอบเข้าหากันค่ะ ก็แสดงว่าศีรษะนะคะ ส่วนนำนะคะ ยังไม่มีการ engagement ค่ะ ถ้าพบว่าปลายมือนะคะ ไม่สอบเข้าหากันค่ะ ก็แสดงว่าศีรษะนะคะ มีการ engagement ไปแล้วค่ะสำหรับหญิงตั้งครรภ์รายนี้นะคะ ก็พบว่า มือไม่สอบเข้าหากันค่ะ ก็แปลผลได้ว่า ศีรษะนะคะ มีการ engagement ไปแล้วค่ะ ค่ะค่ะโดยต่อไปนะคะก็จะเป็นการวัดเทปนะคะค่ะโดยเราจะวัดตั้งแต่รอยต่อของบริเวณหัวหน่าวนะคะ จนถึงบริเวณยอดมดลูกค่ะค่ะสำหรับหญิงตั้งครรภ์รายนี้นะคะ ก็วัดได้ สามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการฟังเสียงหัวใจทารกนะคะ หรือว่า fetal heart sound ค่ะ ซึ่งถ้าหากเราใช้ stethoscope ในการฟังนะคะ เราก็จะได้ยินตั้งแต่อายุครรภ์ สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ถ้าใช้เครื่องดอปเปอร์นะคะ ก็จะได้ยินตั้งแต่อายุครรภ์ สิบถึงสิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ โดยเราจะได้ยินชัดเจนถ้าหากเป็นทารกท่าศีรษะนะคะ เราก็จะได้ยินชัดเจนตรงบริเวณของ large part นะคะ หรือว่าบริเวณส่วนหลังค่ะ ถ้าหากเป็นท่าหน้านะคะ เราก็จะได้ยินชัดบริเวณอกหรือว่า thorax นะคะค่ะ ซึ่งอัตราการหายใจของทารกปกตินะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาทีค่ะสำหรับมารดารายนี้นะคะ ก็พบว่าทารกนะคะอยู่ในท่าศีรษะค่ะ large part อยู่ทางด้านขวานะคะ เราก็จะฟัง fetal heart sound บริเวณด้านขวาของหน้าท้องมารดานะคะค่ะสำหรับทารกรายนี้นะคะ ก็ฟังเสียง fetal heart sound นะคะ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาทีค่ะค่ะ ซึ่งจากการฟังนะคะ ก็อาจจะได้ยินเสียงอยู่ สาม แบบค่ะ ก็คือ umbilical souffle ค่ะ ก็คือเป็นเสียงที่เป็นเสียงที่จะเท่ากับอัตราการเต้นของหัวใจทารกนะคะ ก็คือเกิดจากการที่เลือดนะคะไหลผ่านสะดือไม่สะดวกค่ะค่ะสองก็คือ uterine souffle นะคะ ก็จะเป็นก็จะได้ยินเท่ากับชีพจรของเท่ากับอัตราของการเต้นของชีพจรมารดานะคะ ก็เกิดจากการที่เลือดนะคะไหลไหลผ่านเส้นเลือดของมดลูกค่ะค่ะสามก็คือ fetal choking sound ค่ะ ก็คือจะเป็นการเสียงที่เกิดจากทารกดิ้นนะคะค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะคลุมผ้าให้มารดาเหมือนเดิมนะคะค่ะนะคะตรวจเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะแจ้งผลให้มารดาทราบนะคะ ค่ะคุณแม่คะเอ่อเมื่อกี้เราก็ตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจครรภ์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาแจ้งผลการตรวจให้คุณแม่ทราบนะคะก็จากการตรวจร่างกายของคุณแม่นะคะก็เอ่อพบว่าเอ่อน้ำหนักคุณแม่ก็เอ่อสี่สิบห้าใช่ไหมคะก็ปกติดีค่ะแล้วก็เอ่อไม่มีความดันโลหิตสูงนะคะ
ค่ะ
ต่อมไทรอยด์ก็ไม่โตค่ะไม่มีอาการซีดนะคะ ค่ะแล้วก็เอ่อจากการตรวจเต้านมแล้วก็หัวนมก็ปกติดีค่ะ ส่วนเอ่อการตรวจน้องนะคะก็ฟังเสียงหัวใจได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะคะก็คือก็ปกน้องก็ปกติดีค่ะแล้วก็อายุครรภ์ของคุณแม่นะคะก็สัมพันธ์กับขนาดของเอ่อมดลูกดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปก็อืม เอ่อก็เดี๋ยวจะให้คำแนะนำคุณแม่นะคะ ค่ะก็คือถ้าหากคุณแม่นะคะมีปวดฟันหรือว่ามีการผิดปกติมีการอักเสบในช่องปากค่ะก็ควรรีบไปพบทันตแพทย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อแล้วก็ถ้าหากเอ่อคุณแม่คะก็เคยแท้งมาก่อนใช่ไหมคะก็ถ้าหากมีอาการผิดปกติหรือว่าเจ็บครรภ์มีเลือดออกทางช่องคลอดค่ะมีน้ำคร่ำแตกนะคะก็ให้รีบมาพบแพทย์นะคะไม่ต้องรอให้เอ่อให้ถึงวันนัดก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ต่อไปก็จะ แนะนำเรื่องเอ่อการนับลูกดิ้นนะคะให้คุณแม่นับลูกดิ้นสามครั้งนับวันละสามครั้งนะคะหลังอาหารคือนับไปครั้งละหนึ่งชั่วโมงค่ะค่ะแล้วก็เอ่อเอามารวมกันนะคะถ้านับได้มากกว่า เอ่อ มากกว่าหรือเท่ากับสิบครั้งนะคะก็แสดงว่าน้องค่ะยังปกติดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าถ้าหากว่านับรวมกันสามครั้งแล้วได้น้อยกว่าสิบครั้งค่ะก็คือน้องก็อาจจะเกิดความผิดปกติแล้วนะคะก็ให้คุณแม่ค่ะรีบมาพบแพทย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ส่วนเรื่องการเอ่อรับประทานอาหารนะคะก็ให้คุณแม่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะลดอาหารเค็มค่ะ อ่าแล้วก็ไม่ดื่ม ไม่ดื่มสุรานะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็ให้อ่ารับประทานพวกผักใบเขียว นมแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยนะคะค่ะก็แล้วยาบำรุงเลือดที่เคยได้รับไปยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะ
ก็ให้คุณแม่นะคะรับประทานเอ่อเหมือนเดิมนะคะรับประทานหลังหลังอาหารครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะค่ะรับประทานต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เราก็ตรวจก็เสร็จแล้วนะคะก็ขอบคุณคุณแม่ที่ให้ความร่วมมือนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ